เรื่องอาถรรพ์เงินปากผี เรื่องนี้เป็นเรื่องของลุงพันธ์เมื่อ50 ปีก่อน ช่วงนั้นแกไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งแต่ละวันจะรับจ้างทั่วไปด้วยความเครียดพอตกเย็นแกก็จะมานั่งดื่มกินกับเพื่อนแถวบ้านเป็นประจำ วันไหนไม่มีงานช่วงกลางวันก็จะไปหาเพื่อนที่เป็นเด็กวัดช่วยปัดกวาดเช็ดถูกุฏิพระกุฏิเณร เรื่องลับๆของเด็กวัดสมัยนั้นก็คือ กลางคืนจะแอบไปขโมยเงินปากผี แล้วปีนรั้ววัดออกไปหยอดตู้มาถ้าเล่นได้ตู้ก็จะขายเหรียญออกมาส่วนเงินปากผีจะถูกส่งลงไปในช่องรับเหรียญ ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่าเมื่อญาติเสียชีวิตต้องจัดพิธีศพให้ถูกต้องโดยนำเอาเงินพดด้วงเหรียญจำนวน2 สลึงหรือเงิน1 บาทมาห่อผ้าขาวให้โตพอที่จะไม่หลุดลงไปในลำคอและผูกเชือกไว้ที่หางของผ้า หย่อนลงไปในปากคนตายให้หางเชือกโผล่พ้นปากออกมาบางครอบครัวที่มีฐานะก็อาจจะใช้ของมีค่าเช่นทองคำวันหนึ่งเพื่อนของลุงพันธ์ที่หายหน้าหายตาไปนานกลับมาเยี่ยมบ้านท่าทางมีเงินหิ้วเหล้าราคาแพงมาเลี้ยงเพื่อนแถมใส่เสื้อผ้าราคาแพง ลุงพันธ์ถามว่าไปรวยมาจากไหนมีอะไรบอกกันบ้าง เพื่อนตอบว่าเก็บเงินปากผีไปขายให้อาจารย์ที่ทำเครื่องรางของขลังรายได้ดีมากสนใจไหม ด้วยความโลภลุงพันธ์ตอบตกลงทันที วันหนึ่งมีศพคนตายทั้งกลมมาตั้งที่ศาลาวัดเพื่อนของลุงพันธ์บอกว่าเงินปากผีจากคนตายทั้งกลมเป็นที่ต้องการมากเพราะเป็นการตายโหงผีตายทั้งกลมค่อนข้างเฮี้ยนน่ากลัวพลังจะยิ่งแรงและหายากคืนนั้นเป็นคืนเดือนดับประมาณ5 ทุ่มเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์มารับลุงพันธ์ที่บ้านเพื่อไปวัด โดยจอดรถไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ห่างออกไปเพียงแสงตะเกียงริบหรี่ในศาลาตั้งศพเสียงค้างคาวร้องดังระงมบินโฉบไปมาอยู่บนหัวบรรยากาศวังเวงจนขนหัวลุกที่ศาลาไม่มีใครมาเฝ้าศพเลยเพื่อนของลุงพันธ์ยื่นเงิน200 บาทให้สัปเหร่อและสัปเหร่อก็เดินลงจากศาลาไปจากนั้นเพื่อนของแกก็เปิดฝาโลงออกมองเข้าไปเห็นว่าเป็นศพหญิงสาวตอนนี้ลุงพันธ์บอกว่ากลัวไม่กล้าทำเพื่อนของลุงพันธ์ไม่สนใจรีบเอามืองัดปากศพไว้ใช้มือล้วงเอาเหรียญออกมาแล้วก็อุทานขึ้นว่า จิบหายสัปเหร่อไม่ได้ผ่าเอาเด็กออกจากท้องเหรอ แต่ก็ยังเอาแฉลงแทงเข้าไปในปากศพและออกแรงงัดจนฟันหักตกลงมาในโลงตอนนั้นปากศพอ้าออกจึงรีบเอานิ้วล้วงไปควานหาเหรียญพอเจอก็รีบเอามือออกแต่ปากงับมาที่นิ้วคราวนี้เอาแฉลงงัดอีกรอบแล้วดึงมือออกมาพร้อมกับเหรียญบาทเก่าๆ1 เหรียญและเก็บฟันที่ตกลงใส่ไว้ในปากศพ ได้เหรียญมาแล้วก็รีบลงจากศาลากึ่งเดินกึ่งวิ่งไปที่มอเตอร์ไซค์ตอนนั้นจู่ๆลมก็พัดมาต้นไม้โบกสะบัดลุงพันได้ยินเสียงเดินตามหลังแต่พอหันไปมองก็ไม่เจออะไร วันรุ่งขึ้นเพื่อนของลุงพันเจ็บที่มือดูดีๆเป็นรอยฟันก็นึกขึ้นได้ว่าเมื่อคืนปากศพงับลงมาโดนมือแผลเริ่มมีกลิ่นเหม็นเน่าแกจึงลงไปอาบน้ำขณะกำลังจะเดินเข้าบ้านก็ได้ยินเสียงบางอย่างหล่นมาจากต้นไม้พอหันหลังไปดูก็ตกใจเพราะมีเด็กผู้ชายยืนเท้าเอวมองมาด้วยสายตาไม่พอใจ เอาของแม่กูคืนมา เด็กคนนั้นตะคอกเสียงดังตอนนั้นรู้แล้วว่าไม่ใช่คนแน่ๆเลยรีบวิ่งขึ้นบ้านไปเอาพระมาห้อยคอแล้วนอนคลุมโปงพร้อมสวดมนต์ผิดๆถูกๆด้วยความกลัว ข้างนอกอยู่ๆก็มีลมพัดแรงผสมกับเสียงคนเอามือทุบฝาบ้านเด็กคนนั้นยังตะโกนท้วงไม่หยุดเวลาผ่านไปนานแค่ไหนไม่รู้ทุกอย่างก็สงบลงแต่จู่ๆก็มีเสียงดังอยู่ในบ้าน และผ้าห่มถูกกระชากออก สิ่งที่เห็นทำเอาตาเบิกโพลงปลายเท้ามีหญิงอุ้มเด็กยืนอยู่จ้องมองมาด้วยสายตาอาฆาตแค้น แกจำได้ว่าผู้หญิงคนนั้นคือศพเจ้าของเหรียญเอาของกูคืนมา ถ้าไม่เอาไปคืนมึงตายแน่ ผู้หญิงคนนั้นตะคอกใส่ด้วยเสียงเกรี้ยวกราด พร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าของซากศพปะทะจมูกสักพักแกค่อยๆลืมตาแล้วก็ต้องผงะหงายท้องใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นแสยะยิ้มอยู่ห่างไม่ถึง2 คืบเป็นใบหน้าคล้ำช้ำเลือดช้ำหนองส่วนฟันในปากก็หลุดหายไปหลายซี่ เห็นแค่นั้นก็รีบคลานหนีแล้วกระโดดออกทางหน้าต่างไปหาลุงพันธ์ที่บ้านแล้วเล่าเรื่องทั้งหมดพร้อมบอกให้ลุงพันธ์ขี่มอเตอร์ไซค์พาเอาเงินปากผีไปส่งให้อาจารย์โดยเร็วที่สุดแต่ลุงพันธ์บอกว่าให้เอาไปคืนศพดีกว่า ตกเย็นเพื่อนๆตั้งวงกินเหล้าเพื่อนของลุงพันธ์ลืมเอาเงินปากผีไปให้อาจารย์กินเหล้าจนเมาหลับไป รุ่งเช้าลุงพันธ์ไปหาเพื่อนที่บ้านร้องตะโกนเรียกอยู่นานแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับเลยเดินขึ้นไปดูแล้วก็ต้องตกตะลึงสุดขีดเพราะเพื่อนนอนตายตาเหลือกอ้าปากค้างอยู่บนที่นอนในมือกำตะกรุดไว้แน่นที่น่าขนลุกคือในปากมีเงินปากผีอยู่แถมฟันก็หลุดจนเกือบหมดปาก ลุงพันธ์รีบล้วงเอาเหรียญในปากเพื่อนใส่กระเป๋ากางเกงแล้วไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านจากนั้นก็เอาเงินปากผีให้เจ้าอาวาสวัดช่วยทำพิธีคืนให้ศพตายทั้งกลมทันเวลาวันเผาพอดี